วันนี้จะพา มาเที่ยววัด มาชมป่าไม้ และมาสัมผัสบรรยากาศที่ สงบร่มรื่นภายใต้ร่มไม้ร่มป่าประดู่ ซึ่ง เป็นวัดที่ มี ต้นประดู่ จำนวนหลาย ต้น ซึ่งตอนที่มาอยู่แรกๆก็ได้นับดูมีประมาณ สี่ร้อย กว่าต้น สี่ร้อยสี่สิบสาม ต้น ก็บางส่วนที่ต้นเล็กๆก็ได้สูญหายได้ล่ม ตายไป อันนี้พาท่านทั้งหลายมาเที่ยวชม คือชีวิตพระต้องควร เข้ากับสัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ อีกเป็นทางเลือกหนึ่งที่ เผื่อว่าท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้มาเที่ยว ก็ขอฝากว่ามา นั่ง ทำสมาธิเจริญจิตภาวนา ภายใต้ร่มไม้ร่มเงาที่สงบร่มรื่น ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของต้นไม้ผลิใบ ต้นไม้ผลิใบกำลังผลิใบ ก็รอสักครู่ก็ช่วงมีนาก็คงจะมี ใบ ขึ้นเต็ม คือนี่คือสัมผัสบรรยากาศที่ ดูเหมือนว่าแห้งแล้ง แต่ว่าก็ อยู่ในช่วงของผลัดเปลี่ยนใบ ก็เป็นธรรมดาธรรมชาติของ ของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ใบไม้ทุกบางบางบางชนิดก็มีการผลัดเปลี่ยนใบ ใบเก่าร่วงหล่น เพื่อที่จะให้ใบใหม่ ขึ้นมา ก็เรียกว่าขบวนการของธรรมชาติ ขบวนการของธรรมชาติ ก็มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไป เหมือนกับชีวิตของคนเราเหมือนกัน ก็คนเราก็มีการเกิดดับ มีการเกิดดับ เซลล์ต่างๆที่อยู่ในร่างกายของคนเราก็มีการตาย ตายไปทุกวินาที ทุกนาทีก็มีการตายแล้วก็มีการเกิดใหม่ขึ้น ก็เซลล์ใหม่ เกิดขึ้นมาแทนที่เซลล์เก่าที่ตายไป คนที่อายุแก่ก็ร่วงหล่นไปตาม ธรรมดาธรรมชาติก็มีคนใหม่เกิดขึ้นคนเก่าก็ ร่วงหล่นร่วงหายตายไป แล้วก็เป็นธรรมชาติอีกชนิดหนึ่ง ถ้าเราเรามีโอกาสมาสัมผัสสัมมชาติธรรมชาติมานั่งอยู่ภายใต้ร่มไม้ร่มเงา ของธรรมชาติก็จะได้เรียนรู้เสพ คุ้นเคยกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติ สิ่งที่เป็นธรรมชาติ ท่านทั้งหลาย มีอยู่เรื่องเล่าในครั้งพุทธกาล สมัยที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวัด ศรีสวรรณ พระพุทธองค์ก็ทรงหยิบใบไม้ขึ้นมาหนึ่งกำมือ ใบประดู่ขึ้นมาหนึ่งกำมือ ว่าภิกษุทั้งหลาย เธอสำคัญความนี้อย่างไร ใบไม้ที่อยู่ในหนึ่งในกำมือเรากับใบไม้ที่อยู่ในป่า สิ่งไหนมีประมาณ มากกว่ากัน ส่วนพระภิกษุสงฆ์ทั้งมวลก็ได้ กราบทูล ตอบพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าใบไม้ที่อยู่ใน ป่ามีประมาณมาก ใบไม้ที่อยู่ในกำมือของพระพุทธองค์นั้นมีประมาณน้อย พระพุทธองค์ก็เปรียบเทียบว่าความรู้ที่พระพุทธองค์นั้นทรงตรัสรู้นั้นก็เป็น มีประมาณมาก แต่ความรู้ที่ พระพุทธองค์นำทรงมาสอนที่พระองค์ทรงสอนนั้นมีประมาณน้อย เพราะความรู้สิ่งที่พระพุทธองค์นำมาสอนนั้น เป็นสิ่งที่นำออกจากทุกข์ เป็นสิ่งที่นำ ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดและนำออกจากทุกข์ สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ด้วยสิ่งที่พระองค์รู้นั้นมีประมาณมากแต่ว่าพระองค์ไม่ได้สอนทั้งหมด เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่นำออกจากทุกข์ไม่เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นธรรมะหรือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่นำไปประพฤติปฏิบัติและได้เกิดผลได้จริงเกิดมาเกิดผลได้จริง อันนี้ก็เล่าสู่ท่านหลายวันนี้ได้พามาทัวร์วัดโสกรวกแล้วสักครู่ช่วงเดือนมีนาก็คงจะมีผลิใบเต็มก็จะได้สงบร่มรื่นปกติ ถ้าเหตุการณ์ปกติก็จะมีการประพฤติปฏิบัติธรรม ก็จะมีการประพฤติปฏิบัติธรรมในช่วงวัน มาฆบูชาก็จะ พระสงฆ์ญาติฆราวาสญาติโยมก็จะมาปฏิบัติธรรมอยู่ภายใต้ร่มเงา ร่มไม้ ในช่วงเข้าพรรษาก็จะมีโยมมาเดินจงกรมมาปฏิบัติธรรมณป่าประดู่แห่งนี้ อันนี้ถ้าท่านใดสะดวก มีเวลาอยากเข้ามา ศึกษา ปฏิบัติธรรมก็เรียนเชิญเจริญพรปกติในโซนนี้อาตมาอยากจะทำเป็น ส่วนของ เรียกว่าเป็นที่อยู่ของผู้ปฏิบัติธรรม อยากจะ กำลังมีแนวคิดที่จะกระทำกระต๊อบเล็กๆให้ญาติธรรมได้มาอยู่ได้มาอาศัยแล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรม ก็คือวัดก็คือมีแนวทางเดียวก็คือสำหรับ สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมแก่การประพฤติปฏิบัติ อันนี้ขอ ฝากท่านทั้งหลาย จึงได้นำมาเที่ยววันนี้เที่ยววัดเที่ยววาชมต้นไม้ เราเห็นวัดที่เต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างมาเยอะเราลองมาสัมผัสบรรยากาศ วัดที่เต็มไปด้วยต้นไม้ อ่า มีต้นไม้เยอะๆนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีคือว่าได้ให้สังคมให้ชุมชน ชุมชนที่อยู่ละแวกนี่ก็ได้ประโยชน์จากต้นไม้ ก็คือต้นไม้จะให้ออกซิเจน การฟอกคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็คายออกซิเจนให้สู่ชุมชน เป็นเหมือนปอดของสังคมปอดของชุมชน เหมือนกับว่าเราเอาเราไม่ได้เอาอย่างเดียวแต่ว่าเราก็ให้ด้วย เราให้ทางอ้อมก็คือชุมชนได้รับ อากาศที่สะอาดบริสุทธิ์ สะอาดบริสุทธิ์การได้รับอากาศที่ดีนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีมาก มีความสำคัญต่อชีวิต การที่เราได้สูบลมหายใจเข้าอย่างเต็มปอด ก็จะช่วยในการ ฟอกเลือดดำฟอกเลือดเสีย ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อันนี้ถือว่า เป็นการให้ชีวิตนะให้ชีวิต คือเราขาดอาหารเราอยู่ได้ สามวันบ้างห้าวันบ้างแต่ว่าเราขาดลมหายใจนั้นอยู่ไม่ได้เลย อันนี้เป็น ที่ว่าสิ่งที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาแวะเที่ยวชม วัดเที่ยววัดชมต้นไม้แล้วก็มา ประพฤติปฏิบัติถ้าวันไหนที่ว่างหลังจากผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ผ่านพ้นไปก็เรียนเชิญเจริญพร มาเที่ยวชมตรงนี้ก็จะมีลานธรรมที่โยมมาสร้างถวาย มาชมลานธรรมโยมเขามาสร้างถวายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็เป็นลานธรรม ก็ปฏิบัติธรรมก็จะเจริญจิตภาวนากันตรงนี้ขออนุโมทนาบุญทุกท่าน